สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเนาะค่ะ ก่อนอื่นอิหล่าบ้านนาก็ขอสวัสดี FC ทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ณตอนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องสำคัญจะมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะ แล้วก็อยากบอก FC ทุกๆท่านเนาะค่ะว่าให้กรุณาดูคลิปจนจบเนาะค่ะ เพราะว่าหยังติเพราะว่ามื้อนี้อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะก็จะได้มาเตือนภัยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้รู้ไว้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าพวกมิจฉาชีพต่างๆซุมื้อนี้มันหลายเนาะค่ะบัดทีนี้มื้อนี้ก็เจอมาด้วยตนเองเนาะค่ะพี่น้อง เจอมาด้วยตนเองก็คือพวกไอ้มิจฉาชีพ พวกแก๊งหยังที่แบบว่าตอนนี้กำลังดังเนาะค่ะกำลังดังทางออนไลน์ทางโทรทัศน์ทางอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ว่าจะมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้รับทราบกันแล้วก็เอาไว้แบบว่าจั่งรู้ทันคนโกงพวกมิจฉาชีพต่างๆนั่นล่ะพี่น้องก่อนอื่นเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็จะเว้าสู่ฟังก็คือ มิจฉาชีพค่ะมิจฉาชีพมีการโทรเป็นเสียงแอดมินเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นเสียงแอดมินค่ะ เพิ่นจะมีเสียงม่วนเสียงหวานเว้าม่วนเว้าแบบเว้าแบบเนียบเลยเนาะค่ะพี่น้องเว้าเนียบเลยคำเว้าคำจา เป็นเสียงแอดมินโทรแบบว่าโทรมาเนาะค่ะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะโทรมาเบอร์อิหล่าบ้านนานี่ล่ะโทรมาเพิ่นก็บอกว่าไอ้พัสดุของคุณถูกตีกลับเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แบบว่าเราก็ทุกๆคนน่ะค่ะ ส่วนมากก็จะมักจะสั่งของทางออนไลน์กันหลายเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าหรืออั่นพัสดุเราถูกตีกลับอีหลีบ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เข้าใจจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เลยได้กดเข้าไปว่า ถ้าอั่นติดต่อกลับกด0เพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง อิหล่าบ้านนาก็เลยกด0เข้าไป เพิ่นก็เลยมีแอดมินรับสายบัดค่ะ กด0ก็คือหน่วยประชาสัมพันธ์เด้บัดพี่น้องนี่ หน่วยประชาสัมพันธ์กับแอดมินนั่นล่ะค่ะ เพิ่นรับสายเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ ต้องการอะไรต้องการอะไรคะสวัสดีคุณลูกค้าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ต้องการหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็เลยว่าคือจั่งมีข้อความโทรมาคือจั่งมีโทรศัพท์โทรมาว่าพัสดุถูกตีกลับจั่งซี้นะค่ะก็ว่าแม่นของมันถูกตีกลับบ่มีผู้รับจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยติดต่อเข้าไปเพิ่นก็เลยว่าแจ้งชื่อด้วยค่ะเพิ่นว่าเนาะเราก็แจ้งชื่อให้เพิ่นบัดเพิ่นบัดทีนี้เพิ่นรู้จักชื่อเราแล้วเพิ่นก็พิตีตรวจสอบเนาะพี่น้องเนาะพิตีตรวจสอบชื่อเราว่าพัสดุเราเป็นจั่งใดบัดทีนี้เพิ่นก็แจ้งมากลับมาว่าพัสดุของคุณตอนนี้เนาะค่ะ ที่กำลังส่งไปประเทศจีนเพิ่นว่าถูก ไอ้ตำรวจ เมืองเชียงใหม่ถูกอายัดไว้ตอนนี้คือในกล่องพัสดุของท่าน มีสิ่งผิดกฎหมายค่ะจะมีสมุด เดินทาง20เล่มแล้วก็บัตร ATM 15เล่มเพิ่นว่าเพิ่นแจ้งอีหล่าบ้านนานะคะชื่อนี้พร้อมเพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า อันนี้คุณลูกค้าไม่ได้ส่งจริงใช่ไหมคะเพิ่นว่านะเพิ่นอันนี้คือมิจฉาชีพเลยค่ะนี่เว้า เป็นแก๊งเลยค่ะเป็นแก๊งเป็นขบวนเลยประธานนี้หล่าบ้านนาก็เลยว่าเอ้าคือบ่ฮู้จักอีหยังมันค่ะคือบ่ฮู้จักไม่รู้จักได้ยังไงเป็นชื่อคุณเพิ่นว่านะค่ะกำลังส่งไปประเทศจีนเพิ่นว่าเด้ค่ะบัดอีหล่าบ้านนาก็ตกใจแล้วบัดว่าเป็นชื่อเฮาบัดเพิ่นก็เปรียบเปยไปได้บัดค่ะเพิ่นว่าหรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพอ้างชื่อคุณก็ได้จั่งซี้เพิ่นว่านะค่ะอันต้องการให้ช่วยเหลืออะไรไหมคะว่าซั่นบัดนี้อีหล่าบ้านนาก็ตกใจเนาะค่ะแบบว่า อันเฮาก็อยากรู้เนาะค่ะว่าเป็นมิจฉาชีพจริงบ่จั่งซี้นะค่ะ ไอ้เพิ่นแอดมินผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้ อันคุณแจ้งอันตำรวจเมืองเชียงใหม่ให้เพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็โอนสายไปเด้บัดพี่น้องกับความอยากรู้ของเฮาเนาะว่าแม่นจริงบ่จั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็โอนสายไปให้ไอ้ตำรวจเมืองเชียงใหม่เด้บัดค่ะนี่แก๊งตำรวจเด้บัดค่ะนี่แก๊งมิจฉาชีพตำรวจรับสายบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า คุณติดต่อเรื่องอะไรคะบัดเฮาก็เลยอยากอีหล่าบ้านนาก็เลยอยากรู้เนาะก็เลยแจ้งไปว่าให้ตรวจสอบเบิ่งแหน่ค่ะคือได้ยินแบบว่าเฮาบ่ได้รู้เรื่องรู้ราวอิหยังคือมีชื่อนางเกสรแบบ ส่งพัสดุไปเมืองนอกจั่งซี้แล้วถูกจับ คุณตำรวจเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ขอเลขบัตรประชาชนแหน่ครับเพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะเว้าเป็นเสียงตำรวจเลยบัดทีนี้ก็แจ้งเลขบัตรไปพี่น้องอันนี้ก็คือความแบบ รับสายตำรวจเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเชื่อนะค่ะรับสายกับตำรวจเพิ่นก็เลยว่อหากันพุ่นเด้พี่น้องว่อหากันพร้อมค่ะเป็นเสียงแบบตำรวจคุยกันเลยแหละพี่น้องอันนี้ตำรวจตั๋วพี่น้องตำรวจโจรเนาะค่ะเพิ่นก็ว่อหากันว1เรียกว2พุ่นเด้ตรวจสอบไอ้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนางสาวนั่นไปเด้บัดพี่น้องบัดผู้นั้นเพิ่นละตำรวจผู้นั้นตรวจสอบแล้ว เพิ่นยังมาตั๋วอีกเด้เพิ่นยังมาตั๋วอีกว่าอันเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขนี้ ร่วมขบวนฉ้อโกงฟอกเงินกับนายจุดๆๆไปได้บัดพี่น้องมาเลยแทงตั๋วไปอีกค่ะเฮ็ดให้เฮาย้านนะเพิ่นก็เว้าเปรียบเปรยไปอีกว่าเขาอาจจะเอาเอกสารเฮา ไปฉ้อโกงฟอกเงินจั่งซี้นะค่ะบัดทีนี้เพิ่นก็ ค่ะเพิ่นก็จะเว้าขู่ให้เฮาเชื่ออีกเด้บัดค่ะว่าอันเฮานี่อีหล่าบ้านนานี่ชื่ออีหล่าบ้านนานี่ไปเปิดบัญชีเพิ่นเว้าไปนะคะเว้าให้เฮาเชื่อไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพ ให้นายนั่นร่วมกันฟอกเงินเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะบัดตอนนี้มีการโอนเข้าบัญชีของคุณชื่อนี้พร้อมเพิ่นว่าชื่ออีหล่าบ้านนาเนาะค่ะไอ้เข้าไป800,000เพิ่นว่า บัดทีนี้เพิ่นก็เว้าให้เราเชื่อเนาะค่ะเพิ่นแบบตอนนั้นก็คือแบบเขาจะเว้าบ่ให้เราวางสายเลยพี่น้องเพิ่นบอกว่าห้ามมีบุคคลที่สามพร้อมเด้อค่ะในตอนนั้นเพิ่นว่าเพราะว่าตำรวจเนาะค่ะเพิ่นอ้างว่าเพิ่นเป็นตำรวจเพิ่นว่าเป็นการซอยประชาชนซอยเราพี่น้องคันมีบุคคลที่สามก็สิถือว่าโมฆะแล้วคุณก็สิเป็นโจรอีหลีเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะบัดนี้ก็ยังเชื่อไปอีกพันค่ะก็ยังเชื่อไปอีกก็คือเรามันเจอเทื่อแรกเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยต้องฟังเขาไปเนาะค่ะบัดทีนี้เขาเลยว่าต้องการตรวจสอบเงินของคุณตอนนี้ทางตำรวจจะขออายัดเงินของคุณไว้ตอนนี้บัญชีของคุณมีอะไรอะไรบ้างเพิ่นว่านะคะบัดทีนี้เพิ่นเลยว่าเว้าไปเว้ามาพี่น้องเชื่อมาโดยตลอดบัดถ้าเว้าไปเว้ามาเพิ่นเลยว่าตอนนี้เงินของคุณได้มาโดยไม่ชอบธรรมไม่สุจริตเพิ่นว่าจั่งซี้ต้องการตรวจสอบเงินในบัญชีของท่านว่าซั่นอวยมาหาเงินบัดพี่น้องต้องการจะให้เราโอนให้เพิ่นเอาเงินไปตรวจสอบ พออีหล่าบ้านนาได้ยินว่าโอนเงิน สรุปอีหล่าบ้านนาเลยว่าสรุปตอนนี้คือต้องให้โอนเงินไปตรวจสอบแม่นบ่ค่ะอีหล่าบ้านนาว่านะคะบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าใช่ครับ อันถ้าตรวจสอบเสร็จเดี๋ยวจะโอนคืนภายใน45นาทีว่าซั่น อันต้องอีหล่าบ้านนาเลยว่าสรุปต้องโอนเงินไปใช่ไหมคะถึง ไปตรวจสอบใช่ไหมคะซั่นเพิ่นก็เลยว่าใช่ครับซั่นอีหล่าบ้านนาก็ค่ะฮึบ่เคยโอนนะพี่น้องแบบว่าอีหล่าบ้านนาเป็นคนที่บ่โอนอิหยังง่ายๆนะคะ เป็นศูนย์ๆขึ้นแล้วพี่น้องแบบว่าใจตกแบบรู้จักแล้วว่ามันต้องเป็นแก๊งเนี่ยต้มตุ๋นแท้ๆเนาะค่ะก็เลยบอกเขาว่าคันต้องการโอนจริงๆ เดี๋ยวสิไปเดินเรื่องเอาเองเพิ่นก็เลยว่า อันถ้าคุณมา ตอนนี้ยิ่งโควิดอยู่เพิ่นว่าเอาโควิดมาอ้างในบัดพี่น้อง เป็นเสียงตำรวจแบบคือเลยเนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นเลยว่าถ้าคุณโอนมาจะตรวจสอบได้ภายใน45นาทีแล้วจะโอนคืนเพิ่นว่าบัดทีนี้เพิ่นเลยว่าคันมาเอง ถ้าตรวจสอบแล้วว่าเงินคุณมาโดยแบบผิดกฎหมายจะอายัดไว้8เดือนหรือปีหนึ่งเพิ่นว่านะค่ะเพิ่นขู่เราไว้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ ฟังไปบัดทีนี้ก็เลยว่าสรุปค่ะบัดทีนี้เนาะค่ะอันนี้สรุปแบบว่าอยากย้ำให้เราโอนนะพี่น้องอยากย้ำให้เราโอนบ่อยากให้เราเดินทางไปจั่งซี้เนาะค่ะบัดนี้ล่ะบ้านนาด้วยความที่บ่เคยโอนอิหยังง่ายๆเนาะค่ะก็แบบ รู้สึกว่าเป็นศูนย์ๆขึ้นเป็นโมโหขึ้นแล้วพี่น้องว่ามันต้องเป็นแก๊งต้มตุ๋นแท้ๆเนาะค่ะก็เลยบอกว่า อันสรุปว่าตอนนี้นี่ อันเรื่องอิหยังก็บ่ทันรู้อยู่เนาะค่ะเป็นหยังต้องจะได้โอนเงินไปจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็เลยว่าอ้าวคุณไม่ให้ความร่วมมือนี่ถ้าพูดแบบนี้เพิ่นว่าไปเด้บัดพี่น้องบัดนี้อีหล่าบ้านนาเลยว่าถ้าเป็นเรื่องจริงที่กำลังโดนโกงอยู่เนาะค่ะอีหล่าบ้านนาว่าเดี๋ยวจะขอเดินทางไปเองเพิ่นเลยว่า ถ้าจะมาวันนี้นะครับที่สผอ.เมืองเชียงใหม่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ ไอ้อีหล่าบ้านนาเลย ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเฮ็ดเรื่องเอาเองเนาะพี่น้องเนาะบัดเขาก็เลยตัดสายไปพอตัดสายไปปั๊บอีหล่าบ้านนาก็ไปเว้าให้ช่างตึงฟังช่างตึงก็เป็นคนที่บ่เชื่ออิหยังง่ายๆเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกอีหล่าบ้านนาว่าถูกตั๋วแล้วเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะพี่น้องบัดนี้อีหล่าบ้านนาก็เลยว่าเขาบอกว่าให้ไปเชียงใหม่นะสิไปหยังช่างตึงว่าเนาะค่ะช่างตึงเพิ่นก็เลยว่าพาไปอำเภอพี่น้องไปหาตำรวจอยู่อำเภอไปเว้าให้เพิ่นฟังไปเว้าให้ตำรวจฟังบัดทีนี้ตำรวจเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเจ้ากดลงไปเบอร์ที่โทรมาหาเจ้ากันน่ะตำรวจว่านะค่ะตำรวจอยู่เลิงนะเพิ่นว่า กดไปเบิ่งกันน่ะเบอร์ที่โทรมาหาเจ้าวังใดหันว่าซั่นแล้วบ้านนาง กดไปเพิ่นก็ ปิดสายไปเลยพี่น้องแบบ ตัดสายไปเลยติดต่อบ่ได้เลยซี้นะคะเพิ่นรู้ว่าเราบ่โอนแล้วเพิ่นก็ตัดสายไปเลยซี้นะคะตำรวจเพิ่นก็เลยให้คำแนะนำว่าตำรวจทั่วประเทศไทยไม่มีการโทรหาผู้ต้องหาหรือว่าลูกความลูกคดีอิหยังซี้นะพี่น้องตำรวจสิบ่โทรหาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ เอาเป็นแบบอย่างเอาเป็นแบบว่า อย่าเชื่อคนง่ายๆแล้วก็แบบเรื่องจั่งซี้ มันมีทุกรูปแบบค่ะพี่น้องทุกๆมื้อเลยค่ะเพิ่นเว้าให้ฟังว่าทุกๆมื้อเลยจะมีคนไปแจ้งความอยู่อำเภอเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะค่ะอันตอนนี้เนาะค่ะอีหล่าบ้านนาก็นี่ค่ะก็ได้ ทำการลงบันทึกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเกี่ยวกับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะค่ะ อันนี้อีหล่าบ้านนาก็เว้าให้ฟังก็คือแบบว่าบัดถ้า มีผู้โทรมาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าไปสนใจก็อย่าไปรับเลยก็อย่าไปเชื่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมาในหลายรูปแบบเนาะค่ะเอาจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้อีหล่าบ้านนาก็มาเว้ามา เว้าประสบการณ์ เตือนภัยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะให้รู้ไว้แล้วก็ป้องกันเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะคันมีเบอร์แปลกๆก็อย่ารับเนาะค่ะแล้วก็คันมีเบอร์ที่เราบ่คุ้นโทรไปไปบอกเราว่าจั่งซั้นจั่งซี้อย่าไปเชื่อพี่น้องตำรวจหยังก็ช่างอย่าไปเชื่อค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วว่าตำรวจเมืองไทยบ่มีการโทรไปหาผู้ต้องหาเนาะค่ะมีแต่หมายศาลไปค่ะเนาะค่ะอันจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้อีหล่าบ้านนาก็ได้มาเว้ามาเตือนภัยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันไว้เพื่อให้รู้จักเนาะ พี่น้องเนาะเพื่อให้รู้จักภัยในรูปแบบใหม่ภัยในรูปแบบตำรวจภัยในรูปแบบคอลเซ็นเตอร์เนาะค่ะพี่น้องอย่าไปเชื่อค่ะเพราะว่ามันบ่มีเนาะค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะค่ะอีหล่าบ้านนาก็ จะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ